สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราก็จะมาทำ Deck Profile Danger World ที่ได้ของเสริมในชุด S C B T ศูนย์หนึ่ง นั่นเองนะครับ จริงๆ คลิปนี้น่าจะได้ปล่อยหลังจากรีวิวคลิป V C P ศูนย์สี่ เนาะเพราะว่าจริงๆ คลิปนี้ถ่ายต่อจากอากิโตะเลยนะครับ แล้วก็วันนี้เราจะมาทำ Deck Profile ตัวของยังกี้กันเนาะก็ได้ของเสริมใหม่ออกมา ซึ่งก็มีของ sup บางใบที่ออกมาค่อนข้างน่าสนใจเหมือนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่าเราจะใส่อะไรเพิ่มขึ้นมาบ้างนั่นเองนะครับนะก็ตอนนี้ผมยังใช้เหมือนเดิมก็คือตัว flag เป็น Danger ส่วน buddy ผมก็จะใช้เป็นตัวของโดกาซิอุสนั่นเองนะครับนะก็แน่นอนว่าเป็น buddy ที่เขาใส่กันนั่นแหละ เพราะว่าเราจะเอามาทำท่าลากคอเขาลง drop นอก turn ได้นั่นเองมันก็เลยจำเป็นต้องใส่เป็น buddy ตัวนี้แหละนะครับนะก็โอเค เราใส่ไว้ตามนี้นั่นเองโอเค เรามาดูที่ตัวของ monster ก่อนนะครับแน่นอนว่าตัวของ buddy เราผมจะใส่ไว้ทั้งหมด สาม ใบนั่นเองนะฮะเพราะอีกใบหนึ่งมันจะเป็น buddy ของฉันนะครับนะก็ใบนี้ call cost คือนำการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งลง drop แล้วก็จ่ายหนึ่ง gauge ของเขาแล้วก็จ่ายหนึ่ง life ของเขานะครับเพื่อลง ซึ่งเป็นค่า cost ที่โกงมาก แล้วก็มี skill Plunder ครับเมื่อตีฮิตเลือดหรือฮิตมอนจะยิงเขาสองแล้ว heal เราสองนั่นเองนะครับนะก็เป็นใบที่เก่งมากนะฮะเรื่องของค่า cost เนาะเพราะว่ามันสามารถดึงใครก็ได้ในสนามคู่แข่งลง drop หรือเป็นการ์ดที่มี skill การนำลง drop จากความสามารถก็ตามนะครับเพราะว่าตัวของดูกาซิอุสเนี่ย skill นำลง drop เขาเป็นค่า cost เพราะฉะนั้นเนี่ยการ์ดที่บอกว่าการนำลง drop จากความสามารถเนี่ยจะไม่สามารถใช้งานได้กับตัวมัน เพราะว่าค่า cost มันก็ยังดึงลง drop ได้เข้าใจปะเพราะว่าค่า cost มันไม่ใช่ skill อะครับค่า cost มันก็คือค่า cost ที่มันจะไปต้องจ่ายเพื่อลง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันยังสามารถที่จะดึงลง drop ได้เหมือนเดิมนะครับนะมันก็เลยเป็นใบเคลียร์บอร์ดคู่แข่งได้โกงมากๆนะฮะแล้วก็บวกกับเราจะมาเล่นลำแล้วก็โดดลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยสำหรับใครที่เคยเล่นยังกี้มาแล้วก็น่าจะรู้นะสำหรับท่าลำบิดชุบลงบิดชุบลงอะไรเงี้ยเนาะก็โอเคเดี๋ยวอธิบายต่อนั่นเองนะครับใบนี้ก็ใส่ไปสามใบก่อนเนาะแล้วก็จะเป็นตัวของโดเกซิอุสร่างใหม่ใส่ไว้สามใบนั่นเองนะครับแล้วก็ใบนี้เขาชื่อว่าหมัดเทวดาสุดขอบโลกโดกาซิอุสนะคือผมชอบชื่อเขามาก ชื่อโคตรเท่ call cost คือจ่ายสอง gauge เราหรือคู่แข่งก็ได้ให้รวมกันได้สอง gauge นะครับแล้วก็มี skill Plunder ครับเมื่อโจมตีกิน gauge คู่แข่งหนึ่งใบแล้วเราได้ชาร์จหนึ่ง gauge แล้วก็เทคล่างบอกว่าเมื่อจบ turn เราเนี่ยถ้าคู่แข่งไม่มี gauge เลย เราจะสามารถนำการ์ดหนึ่งใบบนสนามคู่แข่งลง drop ได้ฟรีๆเลย แล้วก็มี double attack เนาะก็กิน gauge ได้สองทีนั่นเองก็ค่อนข้างโอเคนะครับเป็นใบที่นำมากิน gauge คู่แข่งได้ค่อนข้างโอเคเลยนะครับนะก็บางทีคู่แข่งไม่มีการ์ดในสนามให้กินอะไรเงี้ยเราก็จะลงตัวของใบนี้ไม่ได้ถูกป่ะเราก็ลงใบนี้แทนก็ได้ คู่แข่งไม่มี gauge ให้เรากินแล้วก็กิน gauge ตัวเองก็ได้นะครับนะอือฮึแค่นั้นเองก็ใส่ไปสามใบนี่ไซส์สองที่เป็นโดกาซิอุสผมจะใส่ไปทั้งหมดรวมกันหกใบนะฮะแล้วก็ผมจะใส่ใบนี้หนึ่งใบใบปริศนาอีกแล้ว มันก็คือ buddy ของฉันนั่นเองนะครับ คือผมยังไม่ได้ไปหารับมาเลยนั่นแหละเขาเป็นไซส์หนึ่งบอกว่าเมื่อลงมาสามารถที่จะทำการ buddy call แทนตัวของ buddy เราจริงๆได้นั่นเอง ก็คือเวลาที่เราจะ buddy call ใน Buddyfight ครับ เรามี buddy อยู่ในช่อง buddy zone ถูกไหม แล้วก็เวลาที่เราจะ buddy call ตามหลักปกติจริงๆของ Buddyfight เนี่ยต้องเอาการ์ดที่เป็น buddy เนี่ยลงไปไว้ในสภาพ rest แล้วก็เอาการ์ดที่เป็น buddy เราเนี่ย call ลงมาอย่างนี้ ก็คือนำการ์ดที่เราจะลงเนี่ยไปไว้ในช่อง buddy นะ ไม่ใช่ลงมาปุ๊บแล้วบิด buddy อย่างนี้ไม่ใช่นะ คือตามหลักปกติควรจะเป็นแบบนี้ไง แต่ว่าปกติบางทีมันมีค่าเท่ากัน เขาก็จะลงนี้ปุ๊บแล้วก็บิด buddy อะไรเงี้ยเนาะ แต่ว่า จริงๆแล้วอ่ะการลงบัดดี้ที่แท้จริงของ Buddyfight อ่ะมันคือสมมติมันมีบัดดี้อยู่อย่างนี้ให้เราลงไปบิดแล้วก็เอาการ์ดจากช่องบัดดี้ call ลงมาเพราะฉะนั้นเนี่ยใบเนี้ยเวลาที่มันจะทำการ call บัดดี้อ่ะมันจะสามารถแปลงร่างมันเป็นโดกาซิอุสได้แล้วทำการ buddy call อะไรเงี้ยเนาะมันก็เลยจะนำมาเล่นกับตัวของ Impact ที่เป็น generic เนาะที่สามารถชุบไซส์หนึ่งจาก drop ลงมาได้พอเราชุบใบนี้ปุ๊บเราก็ทำการ buddy call ต่อมันก็จะโดดเป็นโดกาซิอุสแบบว่าจ้าเอลงมาใน turn เป็นข้ามอะไรอย่างเงี้ยได้เนาะแล้วก็จะจ่าย cost ปุ๊บเราก็จะได้กิน gauge เขากินการ์ดในสนามเขาอะไรประมาณนี้นั่นเองแค่นั้นเองนะครับสำหรับท่านี้เนาะซึ่งผมก็คิดว่าหลายๆคนน่าจะทราบแล้วนะครับนะอือฮึ แล้วก็จะเป็นตัวของใบนี้สำหรับ จอมเพี้ยนกิฮิฮิเรอานะครับเขาบอกว่าสามารถเลือกยังกี้ที่เป็นไซส์แตกต่างกันจาก drop ไม่เกินสองใบได้แล้วก็สามารถ tap เขาแล้วจ่ายหนึ่ง gauge แล้วก็หยิบการ์ดสองใบนั้นขึ้นมือได้นั่นเองนะครับแล้วก็ใส่ไว้สี่ใบนะฮะเป็นใบที่ลำโหดมากเดี๋ยวไปช่วงหลังคลิปเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังว่าเวลาเราเล่นเนี่ยเราจะลำยังไงกันบ้างนะครับใบนี้ใส่ไว้สี่ใบก่อนแล้วก็จะเป็นใบนี้ใบรี gauge ครับผมใส่ไว้หนึ่งใบนะฮะจอมตัดกระดูกจาคีเซรอสนะครับเขาบอกว่าเมื่อลงนำการ์ดทั้งหมดในช่อง gauge คู่แข่งเนี่ยวนกลับเข้ากองแล้วสับกองจากนั้นชาร์จคืนมาสอง gauge แล้วก็ถ้ามีการ์ดคู่แข่งกลับเข้ากองจากความสามารถตัวมันเนี่ยมันจะได้ฮิวสองด้วยนั่นเองก็เป็นใบรี gauge ง่ายๆแหละพูดง่ายๆว่าคู่แข่งมี gauge ร้อยแปดพันเก้าอะไรก็ตามวิ่งกลับเข้ากองให้หมดสับๆแล้วคืนมาสอง gauge อะไรอย่างเงี้ยเนาะในกรณีที่ gauge คู่แข่งมันเยอะล้นฟ้าเกินไปแล้วเรากินไม่หมดเราก็จะทำการรี gauge เขาให้กลับไปกองอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วเราก็จะได้ฮิวสองอะไรประมาณเนี้ยหรือว่าเขาไม่มี gauge ถ้าเราเล่นเราจะลงไปเปล่าๆเราให้เขาสับกองแล้วชาร์จสองคืนก็ได้เพราะว่าถ้าเขาไม่มี gauge ให้เก็บเนี่ยมันก็ยังทำเทคได้เหมือนกันก็ใส่ไว้หนึ่งใบนะฮะ แล้วผมก็ใส่ใบนี้ไว้สี่ใบนะครับสำหรับเทพธิดาคลั่ง God Iris นั่นเองเป็นไซส์หนึ่งนะครับ call cost คือจ่ายหนึ่ง gauge ของคู่แข่งนะฮะ skill ของมันคือถ้ามันยืนอยู่ในสนามเนี่ยคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดจาก drop zone ได้แล้วก็เมื่อมันตีถ้าคู่แข่งมี gauge หนึ่งใบหรือต่ำกว่าคู่แข่งต้องทิ้งมือหนึ่งใบให้กับตัวมันนั่นเองซึ่งสมมติเรายืมมาทั้งสามใบ เราก็ตีเทียตัวมันก็จะขอมือเทียตัวขอมือหนึ่งใบขอมือหนึ่งใบขอมือหนึ่งใบอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เป็นใบที่กินมือเขาได้นะครับนะแล้วก็ตอนลงก็กิน gauge ด้วยก็เลยเป็นใบที่ค่อนข้างดีนะครับผมเลยใส่ไปสี่ใบนั่นเอง แล้วก็นั่นใบนี้ใส่ไปสี่ใบอีกแล้วนะครับนะใบนี้ก็เป็นใบอีกหนึ่งใบลำที่เก่งมากๆจอมทุบไดแพนนะครับเขาบอกว่าเมื่อลงชาร์จหนึ่ง gauge ให้คู่แข่งแล้วก็ชาร์จสอง gauge ให้เราจากนั้นถ้าเรามีเพื่อนอยู่เราจะได้จั่วหนึ่งนั่นเองก็ใส่ไว้สี่ใบนะครับเป็นใบเพิ่ม gauge แล้วก็ได้จั่วฟรีนั่นเองแล้วก็จะเป็นใบนี้สองใบ item นะครับนะเป็น Skyback Jacket นะครับ Epic Call คือจ่ายหนึ่งเจ็บหนึ่งนะครับตัวมันจะไม่โดนทำลายจากความสามารถของการ์ดแล้วก็เทคล่าบอกว่า monster ที่เป็นยังกี้ทุกใบในสนามจะได้ power บวก สี่พัน และได้ move ก็สามารถที่จะ move มากันกลางได้อะไรประมาณนี้แล้วก็บวก power ช่วยตีได้อันหนึ่งก็ใส่ไว้สองใบนะครับสำหรับ item นะแล้วก็มาในส่วนของเวทมนต์อย่างรวดเร็วนะครับเวทมนต์ใบแรกที่ขาดไม่ได้เลยก็คือใบนี้เป็นเวทมนต์เซตประจำยังกี้เลยผมคิดว่าหลายๆคนน่าจะเกลียดมันมากก็คือคลับเฉพาะสมาชิกเซนโนจินนั่นเองเป็นเวทมนต์เซตที่ดีมากสำหรับยังกี้เซตได้หนึ่งใบเท่านั้นนะครับเขาบอกว่าเมื่อเริ่ม main phase คู่แข่งสามารถเลือกได้ระหว่างกิน gauge เข้าหนึ่งใบแล้วเราชาร์จมาสอง gauge กับคู่แข่งทิ้งมือหนึ่งใบแล้วเราจั่วคืนหนึ่งซึ่งเป็นอะไรที่ทำให้คู่แข่งขัดขืนได้ยากมากในกรณีที่คู่แข่งเหลือ gauge แค่ใบเดียวแบบว่า draw charge and draw ปุ๊บหวังว่าจะมี gauge หนึ่งใบเล่น คือหลังจากที่โดนกิน gauge มาหมดใบนี้ก็จะช่วยดึง gauge อีกหนึ่งใบที่เขาเพิ่งชาร์จไปทำให้เขาไม่มี gauge เล่นหรือว่าเขาเข้า turn จั่วปุ๊บ charge and draw มีมือเหลือใบเดียวเท่านั้นแล้วก็ทิ้งมือเขาแล้วก็จะได้จั่วหนึ่งเขาก็ไม่ได้เล่นอะไรเงี้ยเป็นใบที่ดีมากนะฮะใส่ไปสี่ใบหนึ่งแล้วก็เป็นใบนี้สำหรับเวสเซตอีกใบหนึ่งที่ให้มาในชุดใหม่นะครับสำหรับกรุ๊ปเหนือฟ้านี่ใบนี้ผมใส่ไว้เพียงใบเดียวเท่านั้นนะครับเขาบอกว่ายังกี้ทุกใบในสนามบวก power สามพันนะครับแล้วก็มี skill บอกว่าใน turn ของเรานะครับเมื่อคู่แข่งได้รับการชาร์จ gauge จากความสามารถของการ์ดเราเราจะได้ heal สองและจั่วหนึ่งมันก็จะเหมือนได้ heal สองจั่วหนึ่งเรื่อยๆทุก turn ถ้าสมมติว่าเราชาร์จ gauge ให้คู่แข่งทุก turn อะไรเงี้ยเนาะก็ค่อนข้างโอเคนะครับแล้วก็จะเป็นเวสเซิร์สุดเก่งของเรานะครับก็จะเป็นสรรพสิ่งอิสมายนั่นเอง cast cost คือจ่ายหนึ่ง gauge ไล่ปุ๊บสามารถ search ยังกี้ที่เป็น item หรือ monster ใบไหนก็ได้จากกองขึ้นมือได้หนึ่งใบนะครับก็ช่วยหาของได้ขายใบไหนก็ search ขึ้นมาเล่นได้เนาะก็ใส่ไว้สี่ใบนะครับง่ายๆแล้วก็จะเป็นวิวาทอมตะนะครับใบนี้ก็ดีมากเขาบอกว่าไล่ได้ถ้าในสนามมียังกี้เท่านั้นจ่ายสอง gauge คู่แข่งทิ้งมือหนึ่งใบแล้วเราจั่วคืนสองนะครับนะก็กินมือเขาได้ใบหนึ่งแล้วเราได้มือคืนสองใบอะไรเงี้ยเนาะก็ใบจั่วที่ดีอีกใบหนึ่งนะฮะแล้วก็เป็นใบนี้สำหรับใบ promo นะใบนี้ก็ค่อนข้างโอเคเลยใส่ไปสี่ใบนะครับสำหรับสายตาน่าสะพรึงกลัวนะครับใบนี้บอกว่าไล่ได้ถ้าในสนามมียังกี้เท่านั้นเคาน์เตอร์เลือกการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งจนจบ turn นี้การ์ดที่เลือกนั้นลบสาม cri แล้วก็ถ้าการ์ดนั้น cri เป็นศูนย์เราจะได้จั่วคืนหนึ่งนะครับนะก็ช่วยลบ cri จนจบ turn ได้เลยแล้วก็จะได้จั่วคืนหนึ่งทีเนี้ยก็ค่อนข้างดีนะครับใส่ไปสี่ใบแล้วก็จะเป็นใบนี้ของใหม่อีกแล้วนะใบลำที่ค่อนข้างโอเคอีกใบหนึ่งสำหรับการรีดไถสุดสยองนะฮะเขาบอกว่าไล่ได้ถ้าในสนามมียังกี้อยู่ชาร์จ gauge ให้คู่แข่งหนึ่ง gauge จากนั้นเราเปิด top สามใบนำหนึ่งใบขึ้นมือที่เหลือเข้า gauge เราได้นะครับนะก็ค่อนข้างดีเลยนะเพิ่ม gauge เพิ่มมือได้แล้วก็จะเป็นล้อมั่วซั่วผมใส่ไปสองใบ cast cost คือทำลายยังกี้หนึ่งใบและจ่ายหนึ่ง gauge counter เลือกระหว่างทำลาย monster คู่แข่งสองใบถ้าทำลายได้จั่วหนึ่งหรือถอด soul ของการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งทั้งหมดนั่นเองนะครับนะก็แจ็คอะไรก็มาเหอะถ้าไม่มีการถอด soul ก็บินหมดเวลาไปเจอตัวสิบ gauge ของ Lost World อะไรเงี้ยมันมี soul ถึงห้าใบอะไรเงี้ยมันน่ารำคาญมากแล้วก็ถอด soul มันทิ้งหมดอะไรเงี้ยเนาะแล้วก็ลากมันลง drop ได้อะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับนะก็ใส่ไว้สองใบนะฮะเป็นใบที่ผมว่าค่อนข้างโอเคนะแล้วก็จะเป็น skill ไบเดอร์ครับใส่ไว้สองใบนั่นเองเป็นที่เป็น generic ที่ไม่ได้บังคับให้ใส่นะสามารถใส่ได้เหมือนกัน cast cost คือจ่ายหนึ่ง gauge counter tap การ์ดบนสนามคู่แข่งหนึ่งใบที่มี penetrate หรือ double attack ง่ายๆแหละ tap การ์ดคู่แข่งได้นั่นเองแล้วก็จะเป็น Time Cell ครับใบจั่ว cast cost คือจ่ายสองเจ็บสองแต่ถ้าเรามี life สามต่ำกว่าจะไม่ต้องจ่าย cost เลยนะครับไล่ปุ๊บจั่วสองใบง่ายๆเนาะแล้วก็จะเป็น Impact ใบนี้นะครับสำหรับนี่แหละแผนเด็ดนะฮะใบนี้ก็ใส่ไปสองใบเป็นไม้ตาย generic แน่นอนว่ายังกี้เขาก็ใส่กันอยู่แล้วสำหรับใบนี้ cast cost คือจ่ายสอง gauge และหนึ่ง life นะครับมี counter call หุ่นรบเทพสงครามหรือ monster ที่มันไซส์หนึ่งหรือต่ำกว่าจาก drop เราเนี่ยโดยจ่าย cost ได้นั่นเองซึ่งวิธีการทำท่าก็คือเราจะเคาน์เตอร์ทำตอนไหนก็ได้ถูกไหมแล้วก็เราจะทำการชุบตัวของ buddy ของฉันนะจาก drop zone ของเราอะขึ้นมาแล้วทีเนี้ยเราก็จะทำการ buddy call buddy ของฉันแปลงร่างเป็นโดกาซิอุสซึ่งเป็น buddy ของเราโดดลงมาได้ซึ่งโดกาซิอุสเนี่ยตอนมันลงปุ๊บมันจะขอการ์ดหนึ่งใบในสนามขอหนึ่ง gauge แล้วก็หนึ่ง life นั่นเองซึ่งมันก็เลยเป็นท่าที่สามารถลากการ์ดหนึ่งใบในสนามคู่แข่งลง drop ได้นอก turn อะไรเงี้ยเนาะมันก็เลยเป็นใบที่ค่อนข้างเก่งมากๆนะฮะก็เลยใส่ไว้สองใบนั่นเองนะครับนะแต่ว่า combo อาจจะต้องมี บัดดี้ของฉันใน drop ด้วยนั่นเองโอเคแล้วก็สุดท้ายจะเป็นขาดไม่ได้กับ Lost World นั่นเองนะครับนะก็ใส่ไว้สองใบนะครับไม่มีอะไรเนาะถ้ามีจังหวะ B Lost ได้ก็สามารถ B Lost แปลงร่างไปตีหน้าเขาได้เลยนะฮะก็โอเคตามนี้ โอเคสำหรับการเล่นยังกี้คร่าวๆนะเอาจริงคือ deck มันไม่ได้มีลูกเล่นอะไรซับซ้อนมากมายนะครับนะหลักๆมันจะเล่นอยู่ไม่กี่ combo เท่านั้นแหละคือยังกี้เนี่ยมันจะเป็น deck ที่เริ่มก่อนแล้วได้เปรียบมากๆเพราะมันจะได้กิน gauge กินมืออะไรอย่างเงี้ยเขาก่อนมันจะตัดกำลังคู่แข่งได้ตั้งแต่คู่แข่งยังไม่ได้เริ่มทำอะไรอ่ะแบบว่าเริ่มมา gauge ก็หมดแล้วมือก็แบบหายไป สองสาม ใบแล้วอะไรเงี้ยมันเลยทำให้คู่แข่งเล่นยากมากนะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยยังกี้ถ้าทำได้ก็พยายามเริ่มก่อนนะฮะทีเนี้ยปกติเวลาเล่นยังกี้เนี่ยจะมีเวทเซตหนึ่งใบนั่นเองแล้วก็ item เราจะมีหรือไม่มีก็ได้นะครับถ้ามันขึ้นก็ใส่ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่ต้องใส่ก็ได้ไม่ต้องไปรีบร้อนหาก็ได้เพราะมันไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะครับนะสมมติผมมีแล้วกันผมใจหนึ่งเจ็บหนึ่งนะฮะแล้วก็ใส่ item ทีเนี้ยมันจะมีท่าหลักๆของยังกี้อยู่สมมติว่าโดยปกติเราเริ่ม turn แรกก่อนเราก็ไม่ได้มีอะไรมากปกติเราก็จะแบบว่าไล่สรรพสิ่งอิสมาย search ของไล่เวทแบบว่าฟาร์มของอะไรเงี้ยหนึ่งในนั้นก็จะเป็นวิวาทอมตะนะครับก็จะได้กินมือคู่แข่งหนึ่งใบอะไรประมาณนี้นั่นเองแล้วก็เราก็อาจจะมีเนี่ยอย่างคนเนี้ยลงมากิน gauge เขาอะไรเงี้ยเนาะสมมติว่าเริ่มมาเขามีสอง gauge ใช่ไหมอ่ะสมมติมีสองใบเนี่ยมันก็แค่นี้เท่านั้นแหละ <laughs> กินสอง gauge ปุ๊บจากนั้นก็ attack phase แล้วก็ตีขอมืออีกหนึ่งใบเลยแค่นั้นเองเขาก็จะเสียมือสองใบแล้ว gauge ก็จะหมดนั่นเองนะครับพอเขา draw charge and draw ปุ๊บเราก็จะมีโอกาสเลือกว่าจะกินมือเขาอีกหนึ่งใบหรือว่าจะกิน gauge เขาหนึ่งใบที่เพิ่งชาร์จขึ้นมาก็ได้นะครับนะซึ่งโดยปกติแล้วเราก็ต้องมาดูว่าเราเจอกับ deck อะไรบ้างสมมติว่าเป็น deck ที่เราคิดว่า gauge เขาขึ้นยากนะครับนะให้กิน gauge ทิ้งไปเลยไม่ให้มี gauge เขาเล่นนะครับนะทีเนี้ยเขามีโอกาสที่จะไม่มี gauge เล่นแล้วก็ต้องผ่าน turn อะไรอย่างเงี้ยเนาะพอเป็นอย่างนั้นมันหวานหมูมากเราก็จะลงไปลำตีหัวเขาแตกได้นะฮะแต่ถ้าคิดว่าเราไปเจอ deck ที่มันฟาร์ม gauge เพิ่มขึ้นมาได้เองอยู่แล้วโดยที่มันไม่ต้องเสียอะไรก่อนอะไรเงี้ยเราก็อาจจะกินมือเขาเพิ่มก็ได้นะครับนะมันจะกลายเป็นกินมือได้สามใบเลยนะฮะสำหรับใบนี้เนาะเพราะว่ารวมกับ turn แรกที่เราเล่นไปหรือในตอนนั้นอ่ะเราต้องการอะไรด้วยสมมติว่าตอนนั้นเราอยากได้มือเราก็อาจจะเลือกกินมือเขาก็ได้หรือว่าตอนนั้นเราไม่มี gauge เล่นเราก็อาจจะเลือกกิน gauge เขาแล้วชาร์จคืนมาสอง gauge อะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกันนะครับนะแค่นั้นเองแล้วก็ใน turn คู่แข่งเนี่ยเราก็อาจจะมีแบบเนี้ยไล่ปุ๊บลดคีอะไรเขาได้แล้วก็จั่วคืนแค่นั้นเองนะครับสำหรับการเล่นตอนเราเริ่ม turn แรกเนาะแล้วมันก็จะมีอีก combo หนึ่งที่เขาใช้กันหลักๆในกรณีที่เราต้องการจะพังบอร์ดคู่แข่งนั่นเองก็วิธีการเล่นไม่ได้มีอะไรยากเราจะมีไอ้นี่กับไอ้นี่แล้วก็เป็นใบนี้ที่มีเยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับนะแต่ท่านี้จะแพ้รอยัลทีครับผมคือถ้าโดนรอยัลทีนี่ก็คือนิ่งเลยนะฮะสำหรับท่านี้แต่ถ้าคู่แข่งไม่มีรอยัลทีเนี่ยคือท่านี้ยิ้มเลยคู่แข่งนี่แบบว่าปวดหัวเลยนะฮะวิธีการทำ combo เนี่ยมันไม่ยากก็คือหลักๆเราลงไปปุ๊บปุ๊บให้เขาหนึ่ง gauge เราชาร์จคืนสองแล้วเราจั่วหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ใบเนี้ยมันจะได้กินบอร์ดเขาหนึ่งใบละเวลาลงโดกาซิอุสอย่าเพิ่ง buddy call นะครับ buddy call จะนำมาใช้ในแค่ในกรณีที่เราจะเล่นกับ buddy ของฉันนะฮะถ้าเรา buddy call ไปตอนนี้เราจะไม่สามารถที่จะทำการ call buddy ของฉันได้นะครับแล้วก็ ทีเนี้ยอันนี้มันจะได้กินหนึ่ง gauge หนึ่ง life แล้วก็หนึ่งบอร์ดแล้ว ซึ่งจริงๆก่อนหน้านี้มันชาร์จคืนให้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีหนึ่ง gauge แน่ๆอยู่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นเราก็ลงกิฮิฮิเลอาไปนะครับนะ ให้ลงเหยียบทับใบนี้เพื่อที่จะให้สองใบนี้มันตายนะฮะ ถ้าไปเหยียบทับใบนี้ใบนี้มันไม่ตาย ก็เหยียบตุ้มอย่างนี้ ทีเนี้ยสองใบนี้มันจะตก drop ถูกไหม ให้เราใช้ตัวมันเนี่ยล็อกสองใบนี้ใน drop zone บิดใจหนึ่ง gauge แล้วเก็บใบนี้สองใบขึ้นมือ เราก็จะได้ลงปุ๊บทำ loop เดิมเลยครับชาร์จให้คู่แข่งหนึ่ง gauge เราชาร์จสองเราจะได้จั่วหนึ่งเราลงโดกาซิอุสคู่แข่งก็จะเสียหนึ่ง gauge หนึ่ง life หนึ่งบอร์ดทีเนี้ยเราจะได้พังไปอีกหนึ่งบอร์ดแล้วแล้วก็เราก็จะได้จั่วมาเพิ่มอีกแล้วนะครับนะซึ่งมันก็จะทำอย่างเงี้ยวนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าตัวไซส์สองของเรามันจะหมดนั่นเองสมมติว่าอ่ะลงมาที่สองผมก็จะเหยียบทับอย่างเงี้ยปุ๊บแล้วก็จ่ายสอง gauge ปุ๊บล็อกไอ้พวกนี้ขึ้นมือลงไปชาร์จ gauge คืนแล้วก็จะได้จั่วมาอีกนะแล้วก็ลงไปดึงในสนามอะไรเงี้ยมันก็จะได้ gauge เพิ่มมาเรื่อยๆทีละสองทีละสองทีละสองเราก็จะได้จั่วคืนทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งแล้วก็ตัวโดกาซิอุสเนี่ยมันก็จะได้กินบอร์ดทีละใบทีละใบกินเลือดทีละหนึ่งทีละหนึ่งทีละหนึ่งมันก็จะทำได้ตามจำนวนพวกเลอาที่อยู่ในมือนั่นเองซึ่งเลอาเนี่ยมันสามารถที่จะ search ได้จาก skill ของพวกสรรพสิ่งอิสมายอะไรเงี้ยก็ได้นั่นเองนะครับนะแค่นั้นเองแล้วก็กินไปเรื่อยจนกว่าเราจะพอใจพอเราพอใจปุ๊บเราก็สามารถที่จะตีได้เลยแล้วก็อันนี้ตีตีฮิตปุ๊บยิงสองฮิวสองนั่นเองอันนี้ตีหนึ่งคีสองคีก็ได้หรือว่าก่อนที่จะตีถ้าเรามีเธอคนนี้เราก็สามารถที่จะลงไปได้มันก็จะตีขอมือหนึ่งใบตอนมันตีนะครับอันนี้ก็ตีสองคีตีฮิตขอสอง life แล้วก็เรา heal สองแล้วก็อันนี้สองคีอะไรประมาณนี้ซึ่งสมมติว่าฝั่งข้ามจะตายแล้วเราสามารถที่จะปา Impact เพื่อปิดเลยก็ได้นะก็คือจ่ายสองเจ็บหนึ่งนั่นแหละแล้วก็ทำการชุบมาอาจจะไม่ต้องเป็น buddy ของฉันก็ได้นะครับนะอาจจะเป็นเนี่ยอย่างคนนี้ก็ได้เรามากิน gauge เขาอีกใบหนึ่งแล้วก็ตีขอมือใบหนึ่งอย่างนี้ก็ได้นะครับหรือถ้าเราจะทำท่า buddy ของฉันแล้วก็ลง buddy ของฉันมาปุ๊บแล้วเราก็ buddy ขอเป็นโดกาซิอุสลงมาอีกใน attack phase อยู่นะปุ๊บลงมา ทีเนี้ยมันก็ได้กินอีกหนึ่งใบแล้วมันก็จะตีปุ๊บ เอาตีฮิริก็ฮิวสองยิงสองอีกอะไรประมาณนี้แค่นั้นเองนะครับนะซึ่งท่านี้มันจะทำได้เพียงแค่ครั้งเดียวนะถ้าเราคิดว่าเราปิดได้เราอาจจะทำท่านี้ไปเลยก็ได้สมมติว่าเขาเหลือ life หน่วยเดียวอะไรเงี้ยเราก็สามารถที่จะแบบเคาน์เตอร์ครับคอโดกาซิอุสไปขอหนึ่ง life แล้วเขาก็ตายเลยอะไรเงี้ยก็ได้นะหรือเราจะเอาไปใช้ตีปิดก็ได้นะครับเป็นสี่ damage สุดท้ายสมมติว่าคู่แข่งไม่มีโล่อะไรเงี้ยอันนี้ก็ตีสองแล้วก็ยิงสองนั่นเองก็เป็นสี่ damage สุดท้ายที่ทำได้หรือว่าจะเอามาเล่นใน turn คู่แข่งก็ได้นะครับนะก็ประมาณนี้สำหรับวิธีการเล่น Danger World สายยังกี้นั่นเองนะครับนะคือถ้าใครที่ไม่เคยเล่นอ่ะเราก็ไม่เคยเจออ่ะมาดูแค่นี้อาจจะบอกว่า skill มันดูไม่ได้อลังการเลยเลยความสามารถของ deck มันดูไม่ได้ยิ่งใหญ่อะไรมากมายแต่ว่าถ้าลองไปเจอแล้วหรือว่าลองไปเล่นจริงคุณจะรู้เลยว่า deck มันนรกมากเรียกได้ว่า counter meta ของแท้สู้ได้ทุก deck กัดกินได้ทุกสถานการณ์เลยนะครับคือเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่ง deck ที่วัดกันที่เป่ายิงฉุบก็ได้นะครับนะไปเจอ Chaos อะไรอย่างเงี้ย Chaos ร้องไห้เลยนะคือถ้าผมเล่น Chaos แล้วผมไปเจอยังกี้แล้วผมเป่ายิงฉุบแพ้เขาอะแล้วเขาได้เริ่มก่อนก็คือผมเก็บ deck ได้เลยนะครับนะเป็น deck ที่โคตรโหดร้ายนะครับหรือว่าผมเอาไปเล่นกับนางฟ้าอะไรเงี้ยผมกิน gauge นางฟ้าหมดเขาลงอะไรไม่ได้เนาะเพราะว่าผมกิน gauge หมดตั้งแต่ main phase เขาทำอะไรไม่ได้เลยใน attack phase เขาก็ต้องปล่อยว่างแล้วผมก็ตีเขาตายอะไรเงี้ยเป็นอะไรที่น่าสงสารมากนะครับก็เป็นอีกหนึ่ง deck ที่ใครที่ชอบในการเล่น ทำลายทรัพยากรคู่แข่งอะไรเงี้ยเนาะ deck นี้น่าจะเหมาะมากๆนะครับนะแล้วก็มีท่าพี่เลนพี่เลนอะไรเงี้ยกินการ์ดในสนามเขาหมดบอร์ดเนาะระเบิดกระดิ่งเขาฆ่า Destroyer ตายหมดอะไรเงี้ยเนาะปล้นมาเป็นของเราให้หมดอะไรประมาณนี้นะครับใครที่ชอบ deck สไตล์นี้ก็ลองหามาเล่นได้นะครับถือว่าเป็นอีก deck นึงที่ค่อนข้างเล่นสนุกแล้วก็เก่งมากนะฮะก็ผมว่า deck มันจะ counter meta ได้เรื่อยๆเลยนะครับนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ Deckprofile Danger World สาย ก็อตแยงกี้ นั่นเองนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีแค่นี้เลยครับสวัสดีครับ
どれくらい両手伸ばしてみてももう届かないような世界、君の泣いてる声がしてるんだよ。いつまでも壊れた感情のまま失ったも。